สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับอยู่กับผมนาย Kaito GH เกม Horror นะครับตอนนี้อยู่กับเกม Resident Evil 2 กับ Leon S. Kennedy นะครับหลังจากคราวที่แล้วที่เราได้รู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะ frame rate 30นะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็คนที่จะติดเชื้อเนี่ยติดเชื้อแล้ว2ชั่วโมงแล้วเท่านั้นนะครับถึงจะกลายร่างนะครับ เป็นซอมบี้นะครับ frame rate 30จริงเหรอวะ <laughs> วิ่งอืดมากนะครับโอเคเราไปทางนี้กัน เรียกว่าไงนะ ช่างมันเถอะเอ้ย60แล้วเว้ย ดีใจทำไมเดี๋ยว30เดี๋ยว60ทำไมผมถึงมาทางนี้เหรอครับ ก็เพราะว่า มาปลดล็อกประตูจะได้เดินง่ายๆหน่อยเดินสะดวก <laughs> นะครับ คราวที่แล้วก็ไม่น่าลืมเลยนะโอเคทีนี้เราก็มีกระสุนแล้วนะครับ ในตัวเรามีอะไรอยู่หน้านี่ครับจำเป็นต้องใช้นะครับ ขึ้นบันไดครับ ตอก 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 เฮ้ย มันได้ยินเสียงนะครับ มันได้ยินเสียง <laughs> แล้วก็หายใจกันมันหนึ่งสองสามวิ่งวิ่งเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบถึงอุ้ยมีชกมีชกไปแล้ว โอ้โหโตใจหมดเลย แม่งอยู่ข้างๆเลยเฮ้ย เสียงอะไรอะ เอ้าซอมบี้มาแล้วโอ้โหแล้วทางหลักกูด้วยเนี่ย นะครับไม่น่าพลาดไปใส่ตรงนั้นเลยนะ ช่างมันเถอะช่วยไม่ได้นะ กี่ตัวก็มา สู้ได้หมดแล้ว ถ้าใจมันจะสู้ <laughs> ได้ข่าวว่ามีตายไปด้วยครับ อะไรข่าวอะไรพี่ ไปกันเลยโอเค นะนี่ก็อยู่กันในเรื่องของ Leon S. Kennedy เช่นเดิมเนี่ยครับเราฟันเฟืองไปใส่ แม่งฉากแบบข้างล่างไม่อาจรู้ได้เลยว่ามีตัวอะไรเดินอยู่เนี่ยครับ ไม่รู้จริงๆเลยเนี่ย ไปขึ้นบันไดดีกว่า แม่งเต็ดเต็ดเต็ดบันไดนี่คราวหลังทำแคบๆหน่อยนะ โอเคมาฟันเฟืองมาใส่นะครับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น โอเคฟันเฟืองใส่ แกรก นะครับแล้วก็กดสวิตช์ แล้วก็ เฮ้ย เลื่อนนะครับ ลงไปข้างล่างเหรอ อ้าวไม่ใช่ลงล่าง มีไนปักอยู่ โอดาช็อตอ๋อโดดลงไปได้นะครับ อืดอืดอืดกูลงมาที่ไหน โอ้โห เฟเฟ่รัดเช่นนี้เอ้ามีเสียง เฮ้ยอะไร ไอเบนอุ้ยใครอ่ะ มีการติดเลทต้องเซ็นเซอร์ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไอมีส้นตีนด้วย เอ้ามีตาไอ้นี่จีนี่ codename จี ตาที่แขนโอ้แม่ง ดีไซน์มันหลอนเหมือนกันนะ ต้องไปดูต้องไปดู เกิดอะไรขึ้นเราต้องไปดู เห็นมโน เอ้ยไม่ใช่มโน แน่ ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปดูต้องไปดู มันทะลักขนาดนี้เอ้าเบนไม่ออกมาข้างนอกอะ
Ben! Can you still hear me?
ได้ยินฉัน อยู่ไหม
Come on, answer!
เฮ้ยตอบมาดิมึงใจเย็น
Damn!
ออกไปเอ้ย
I don't believe this.
ไม่ใช่ ไม่ก็เชื่อเลย อะ
I almost got the story.
เรื่องแม่งเกิดขึ้นไวมากเบน
Ben. <laughs>
<laughs>
Bitter irony. The chief of police, a
มีเรื่องไอเออนี่ Chief Police
co-conspirator.
มันก็ให้กระดาษมาเราก็รับไปก่อน
Get that scum.
สกรรม
Make him pay.
ให้เขารู้สึกเจ็บปวดใจเย็นเบนทนไว้ก่อน
Hang in there, Ben. Oh, my chest!
ไหล่ของฉัน
It's burning!
มันจะระเบิด
What's wrong?
ใช่วะ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย โอ้ เฮ้ยตัวอะไรวะ แล้วเบลยิง เอดาก็เข้ามา
Good God, what was that?
โอ้พระเจ้านั่นคืออะไรอะ เรามาอ่านครับเนลถึงชิป ยังไม่ได้หาข้อมูลเลยชิปครับมิสเตอร์บลายไอรอนนะเบลนไอรอนของหัวหน้าตำรวจของลาคูซิตี้เรียกผู้กำกับเลยแล้วกันนะ We have lost the mansion lab เราสูญเสีย ก็ สถานที่วิจัยนะ lab ในแมนชั่นไปนะครับ แล้วก็อันเบิร์ตโดยอันเบิร์ตเวเกอร์เอ้ยอันเบิร์ตเวเกอร์เป็นคนนี่ เป็นคนติดต่อมาเอง Fortunately his interest have lasting effect upon continue เขายังคงพัฒนาไวรัสตัวต่อไป นะ and our only present concern is present remaining star อ๋อ มีอันนี้คือหน่วย STAR ที่ไปทั้งหมดก็มีคริสเรดฟิลด์จิลวาเลนไทน์แบร์รี่บอตัน แชมเบอร์นี่ใครวะ รีเบคก้าปะเออรีเบคก้าแชมเบอร์แล้วก็แบดวิกเกอร์นะครับ แบดนี้ปรากฏตัวในภาค 3 มาเพื่อตาย <laughs> If it come to light that the star ถ้ามันมาด้วยแสงเออทำไมแปลศัพท์งงๆ Disport them such a manner that would appear to be purely accidental นะครับ ไม่รู้เรื่องเลย Continue to อันนี้วิลเลียมเบอร์กินเนาะเป็นของวิลเลียมเบอร์กินนั่นเอง ถึงมิสเตอร์ยังไม่จบนะ งบประมาณทั้งหมด 10,000 ดอลนะครับ ยังไม่จบว่ามีอัมเบล่าเกี่ยวข้องด้วยนะครับ จากวิลเลียมเบอร์กิน เยอะจังวะ นี่กระดาษแผ่นเดียวมันเยอะจังจากวิลเลียมเบอร์กิน เอ้ยจีไวรัส เดี๋ยวอันนี้ขออ่านหน่อย ไม่รู้เรื่อง I not will ไม่ยอมปล่อยให้ใครก็ตามมาขโมยงานของฉันหรือ G ไวรัสไม่แม้แต่อัมเบล่าก็ไม่ให้นะครับวิลเลียมเบอร์กิน นะ
Where are you going, Ada?
เฮ้ยจะไปไหนอะ
To the chemical plant. I have a feeling that's where I'll find John.
ทำตามแผลต่อจะตามหาจอนเดี๋ยวดิเอด้า
Ada, wait! Hey!
แม่งผู้หญิง เฮ้ย
Do you read me, Claire? We now have access to the back of the parking lot.
ได้ยินใช่ไหม แคร์ ฉันอยู่ที่ parking นะจอด
I'm getting out of here and heading to the sewer.
โอเค
Can you meet me there?
สัว มาเจอกันที่นั่นได้ไหม
I'm on my way.
เราจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าที่ไหน Miserable Death เป็นการตายที่น่ากลัวมากนะครับ ทำไมเสียงแคร์ดูแบบเหนื่อยๆวะแบบ ไม่คุยกับกูเลยอยู่ดีๆก็ <laughs> นะเดี๋ยวไปโอเคไม่เป็นไรโอเคเราก็ไปต่อเนี่ยเราก็ได้ knife มาแล้ว อ๋อใช่คงบอกแคร์ให้ไปเจอกันที่นั่นนะครับ ที่นั่นอะ เรียกว่าที่ไหนวะ ที่นั่นน่ะ ที่ใส่ Knight พวกนั้นน่ะ Knight Bishop อะไรทำนองเนี้ย นะครับศพไม่อยู่แล้วช่างมันเถอะ นะครับ go down the ladder ลงครับลงเลย มี monster มาใหม่ครับ แมงมุมตัวเดียวไม่กลัวหรอกไม่ได้แดก ไม่ได้แดกตัวเดียวปล่อยไปก่อนนะครับเราปล่อยไป โอเคครับไปขึ้นบันไดตอกตอกตอก โอเค นี่ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าต่อจากนี้ไปเจอศึกหนักแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะ เก็บของ เอาของมาจำเป็นเลือดนะครับเราต้องเซฟไว้ด้วย เลือดเลือดนะ เท่านี้แหละอาวุธทุกสิ่งอย่างของเรา อ่ะ ถือลูกซองไว้ให้พร้อมนะครับ เตรียมพร้อมกับศึกมหากาพย์ <laughs> โอเค นะครับใครอยากรู้ในเรื่องภาค 2 จริงๆ นอกจาก Raccoon Operation Raccoon City แล้วนะครับ ก็สามารถดูกันได้ที่Resident ดูได้ในเรื่องของ Dark Side Chronicle เหมือนกัน ก็จะให้เนื้อเรื่องเต็มที่เลย แล้วก็มีในเรื่องเสริมด้วยนะครับ โอเค ผมบอกไว้ก่อน Original แม่งหนุกกว่า ไหนเดินมา เฮ้ยก้อนเนื้อ เฮ้ยมีการแยกร่าง มีการ revolution ด้วย พัฒนา น่ารักน่าชังจริงๆ โอเคขย้อนลูกออกมาด้วย ยิงครับ1นัด2นัด3นัด4นัด อุ๊ยอุ๊ยมันจะเกาะตามตัวเรานะครับ แล้วก็จะ รีดเลือดมานะครับ โอเค ลูกมึงตายแล้ว <laughs> นะครับเราก็ใส่กระสุนลูกซองเข้าไป5นัดเหลืออีก1นัดเอ้ยไม่ใช่อันนี้ดิแม่ มันจะเจ็บปวดไหมเนี่ย หนึ่ง สองเฮ้ยโผล่มาอีกแล้ว เอาแม่งติดตัวแล้วติดตัวแล้วทำไงดีทำไงดี ติดตัวแล้วติดตัวแล้ววิ่งวิ่ง อุ้ยอุ้ยถึงคอแล้วถึงคอแล้ว หลบหลบจะหลบ นะครับลูกซองไปก่อน ค่อยตามด้วยแมกนัมแล้วค่อยปืนกลแล้วกันนะ ยิงแม่งตรงตาเอ้าตายเลย โอ้ยเอ้ยมีอีกตัวโอ้โอ้ตายแล้ว ว้า ดีนะแม่งแค่ก่อกวนเฉยๆ เฮ้ยอะไรวะอีกแล้วอ่ะอุ้ยสองตัวอุ้ยกี่ตัวก็ไม่รู้ แม่งกวนตีอีกแล้ว แน่ เราต้องไม่กดโอใช่ไหม แน่ เฮ้ยเฮ้ยมึงตื้อจังวะ เรียบร้อยหนึ่งตัวเข้ามา เปลืองกระสุนนะเนี่ย หมด นะครับเรามาดูนี่ดิมันต้องออกมาจากไอตัวบ้านนี่แน่เลย อ้าวเรียบร้อยตายแล้ว แล้วก็เอานะมาใส่นี่แทน ยังเดินเข้าไปใกล้ไม่พอ ตายแล้ว ใส่เข้าไปครับ ปีดแก๊กแก๊ก เปิดประตู นะ บอกให้แค่ไปเจอไม่รู้แค่ไปไหนเนี่ย กระสุนหมดแล้วฮะ เฮ้ยเอด้าโดดลงมาจากตรงนั้น
Ada!
เอด้า เดินลงไปหานะครับตึกตึกตึก ตึก
What was that all about?
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ ย
Running off like that was reckless and stupid.
หนีฉันอยู่นั่นแหละนั่นมันโง่มากเลย
Those zombies are everywhere.
นะ มันมีซอมบี้อยู่เต็มไป
Not to mention that thing that got Ben.
หมดเลยนะเว้ย
I was there, Leon.
แล้วยังเรื่องเบนอีก
I know.
ฉันรู้นะลีออนฉันรู้
Look, Ada.
ฟังนะเอด้า
As an officer, it's my job to look out for you.
นี่เป็นงานของ ฉันเป็นหน้าที่ของฉันที่ต้องดูแล
But we're not going to get through this alive if we don't work together,
เธอ แล้วเราจะรอดไปไม่ได้ถ้าเราไม่
okay?
ทำงานร่วมกันโอ
All right.
เคไหม
We'll do this your way, for now.
โอเค งั้นนำทางไปเลย นะครับเอด้าไม่ดื้อเลยไม่หนีไม่หนี ลงตึ๊บเงียบเอด้าก็จะตามเรามานะครับ นะ วิ่งสิเอดาวิ่งเราไม่มีเวลาว่างทั้งวันนะครับ ไม่มีกินเอ้ยเรียกว่าอะไร blue herb นะครับไม่ต้องไปสนใจแม่งหรอก <laughs> น่าจะนะ น่าจะไม่ต้องไปสนใจแม่งนะ ผมว่าเฮ้ยห้อง save แน่ๆอย่างนี้โอ้โห มี memo ครับ แม่ เหมือนเราเล่นมานานแล้วเนอะ รู้สึกเหนื่อยอันไหน Server Manager Fax ถึงผู้จัดการเกี่ยวกับทางประปานะครับ User list of the connected facility on the first อีกแล้ว น่าจะมีบอกอะไรเนี่ย ขอค่านะกันนะเกี่ยวกับ William Birkin อีกแล้วนะ โอเค ล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ไม่มีอะไร แย่ที่สุด ตรงนี้มีกระสุนปืนพกนะครับ โห30 นัดแน่ เยี่ยมที่สุดครับ กระสุนเต็มไว้ก่อนนะเกะกะไว้เอด้าฆ่าแม่ง นี่ทางลงนะครับเอาเฮ้ยแต่ first aid มาอีกหนึ่ง ล็อกเกอร์เก่าๆอ๋อดีดีดีสำรวจแล้วทั้งหมดมีแค่ first aid กล่องเดียวนะครับ มี save นะครับเราไม่ save เราเก็บ first aid นะครับทั้ง2อันเลย นะ โอเค นะครับเราไป <laughs> ขอเล่นอีกหน่อยนะ ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่แต่ขอเล่นอีกสักหน่อยนะ รู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลาตัด part นะครับ <laughs> อาจจะนานแล้วก็ได้นะ ผมแค่รู้สึกเหนื่อยมายืนหน้ากู อ้าว มีผู้หญิงอยู่เฮ้ยจะวิ่งไปไหน
Ada!
เอด้า เฮ้ยระวังเอืออ้าวลีออนโดนยิง
Leon, that woman was... I have to talk to her.
ผู้หญิงคนนั้น ฉันจะต้องไปคุยกับเธอ อ้าวเล่นไปเอด้าเลย เฮสลอตเขา ช็อกนะครับจากการถูกยิงนะ แต่ก็ดูเหมือนจะไม่บาดเจ็บเท่าไหร่นัก ต้องตามเธอไป เดี๋ยวมีแผนที่ เราก็ต้องเก็บไว้นะเอด้าเหลืออะไรเฮ้ย first aid มาจากไหน <laughs> first aid มาจากไหนนะครับ นี่กูถือมือเปล่าเดินอยู่ใช่ไหม ไปทางนั้นนะฮะ ไปทางนั้นนะ นี่เนี่ยขึ้นตรงนี้ใช่ไหม รู้นะ ครับขึ้นบันไดตามไปครับ แตกแตก แตก แตก อุ้ยแมงสาบโอ้โหแมงสาบจริงๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยบินได้ด้วยบินได้ด้วยลงเลยครับ แมงสาบของจริงวิ่งแล้วไม่อยู่ไม่อยู่ นี่คืออะไร You can stop funding อ๋อ ต้องมากดหยุดตรงนี้นะ เฮ้ย ยิง มีการยิงสกัดเกิดขึ้น
Don't move.
อย่าขยับนะ
You're the one who was with that cop, if I'm not mistaken.
มีตำรวจคาดแขนแหละ
Identify yourself.
คราวนี้ไม่พลาดแน่ๆระยะแค่นี้
Ada? Ada Wong.
ชื่อเอดา เอดาวอง
Ada Wong.
เอดา วอง
I've heard that name before.
ไม่เห็นเคยได้ยิน เอ๊ะ หรือเคยได้ยินมาก่อน วะ
Now I remember.
อ่ะจำได้ แล้ว
One of the men from Chicago who came to assist the T-virus research used his girlfriend's name as his password.
ผู้ชาย รัวชิบหาย
Ada and John, I believe.
เอดากับจอห์น นะชื่อว่าจอห์นรู้ได้ไงอ่ะ
How did you know? Who are you?
กายนายเป็นเธอเป็นใคร
Annette Birkin.
เอเนตเบอร์กิน
My husband is the man responsible for the creation of the T-virus,
ผัวกูเกี่ยวกับ ทีไวรัส วิจัยเกี่ยวกับวิธีไวรัสวิลเลียมเบอร์กินวิลเลียมเบอร์กินเนี่
William Birkin. What?
ย
John's dead.
อะไรนะ จอห์นตายไปแล้ว
He became one of those zombies. My condolences.
ก็กลายเป็นซอมบี้เนี่ย
And although I regret this,
ผัวตายแล้ว
you will be joining him shortly.
นะครับ
I won't let anyone take the G-virus away from me.
ฉันไม่ต้องการ ฉันจะไม่ยอมให้ใครเอา G ไวรัสไปนะครับ
G-Virus?
G ไวรัส
It's capable of creating the ultimate bioweapon. Its potential is even greater than that of the T-virus.
เป็นอาวุธชีวภาพ
Then that must mean the creature in the police department is...
รุนแรงกว่า T ไวรัส นั้นที่เกิดขึ้นใน
Precisely.
Police Department น่ะ
My husband, William. And it's all Umbrella's fault.
สามีเขาทำเองนะครับ เป็นความผิด ของอัมเบล่า
None of this would have happened if they hadn't tried to steal his research away from him.
เพราะเขาพยายามจะขโมย ผลวิจัยมาเนี่ย อ้าว นี่อะไร cutscene อ๋อ เป็นฉาก เนี่ยฮังฮะ ใส่หน้ากากกันแก๊สทั้งคู่เลย ไม่รู้คนไหนฮัง
This way.
ทางนี้ เสียงเข้มชิบหาย นี่ครับ นะ ครับ
It's sheer perfection.
นี่เป็น
My precious G-Virus.
ไวรัส ผลงานที่ perfect ที่สุด G ไวรัส
No one will ever take you away from me.
ไม่มีใครเอามันไปจากฉันได้ นี่ภาพที่ผลงาน เข้ามาแล้ว ปิด เลยเก้าอี้มา
There he is.
นั่นไง เขา
So you finally come.
ในที่สุด มันก็มา
Doctor, we're here to collect the G-Virus sample.
ด็อกเตอร์เราจะมาเอา G ไวรัสไป
Sorry,
ขอโทษ ด้วย
but I won't just hand over my life's work.
แต่กูให้ไปไม่ได้หรอก เฮ้ยล่วง ฮะ โดนจริงเลย
Stop. You might hit the sample.
เฮ้ย ระวังตัวอย่างเขาด้วย
That's it, all right.
โอเค นี่แหละ
Okay, let's move out.
ไปกันเถอะ ยังไม่ตายครับ ยังไม่ตาย ยิงไล่อย่างเดียว มีเอ็นเน็ตนะครับ
William.
วิลเลียม
Oh my. Hold on, darling.
พระเจ้า
I'm taking care of that bullet wound first.
ใจเย็น เดี๋ยวจะมา รักษาให้
Stay here.
อยู่ที่นี่นะ วิ่งเข้ามาด้วย นะครับ มันบอก ให้เราเลี่ยงใช้
Alpha Team, have you retrieved the sample yet?
แล้วก็ทีมอันนี้เราได้ตัวอย่างมา
Affirmative.
แล้ว
We'll be at the rendezvous point in 1 minute.
โอเค เราจะไปรอกันที่ทางออก
Roger.
เขาทราบแล้ว เฮ้ย ใช้จีไวรัสรักษาตัวเองนะครับ เพื่อไม่ให้ตายและแก้แค้นอัมเบร่าด้วย
Are you telling me that he injected the G-virus into his own body?
จะบอกว่า เขาฉีดจีไวรัสเข้าไปในตัวเองเหรอ
The G-virus has the ability to revitalize cellular functions.
จีไวรัสทำให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไปได้
What was that?
เฮ้ยนั่นมันเสียง อะไรอ่ะ
Something's wrong. Let's check it out.
บางอย่างผิดปกติแล้ว เราไปดูกันเถอะทางนั้น
Over there. Shoot it! Eat this, you freak!
ยิงมันสิ ยิงตายซะเถอะ
I'm stopping it!
เฮ้ยหยุด มันไม่ได้เลย
What is this?
เฮ้ยมีเล็บด้วย อ๋อนี่มารับใกล้ๆนี่ว่ะ
Hurry!
ไปเร็วเข้า เอือ อ้าว สีเขียวน่าจะเป็นวัคซีน แล้วก็แดกไวรัสต่อ
What is this thing?
นั่นมันที่อะไรเดี๋ยโอ้
Fire!
ยิง
Fire!
ยิงอ๋อทำไมมึงไม่หลบอ่ะตายเลย
Son of a...
ไอ้ลูกหมาเอ้ย อ่ะกระสุนหมด ตาย หนูมาแดกเอ้ยไม่ตลกหนูมาแดกนี่ไม่ตลกจริงๆนะ
So those rats were the carriers of the virus.
ถ้างั้นหนูก็เป็น พาหะแล้วเนี่ย
As a result of his virus-induced transmutation,
ใช่
William should have lost any prior memories he had as a human by now.
แล้วก็เลยสูญเสียไปคนไปเพราะว่าหนู นะหนูเป็นพาหะ
Even worse, every G-virus bioweapon, including William, has the ability to implant embryos into other creatures.
พอหนูกินทีไวรัส เข้าไป ทำให้ ไปกัดคนแล้วคนก็เลยติดเชื้อต่อไป เรื่อยๆ
And create offspring. No.
ไม่จริงนะ เอาละเฮ้ยมีการต่อสู้เกิดขึ้น เฮ้ยอย่าดันหน้า ตบเอ้าล่วง ตุ้ม
Too bad.
แย่จังนะ ไม่เละ เอดานี่ชิวเหลือเกินเอาขึ้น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 ได้มันวิ่งติด เนี่ยขออภัยด้วยมาเฮ้ยอะไร ขอมันถือได้อยู่แต่ฉันไม่ได้ต้องการมาเท่าไหร่ฮะ มีหนังสืออยู่แต่ฉันก็ไม่ได้ต้องการเหมือนกันอ้าว สรุปคือจะลงมาข้างล่างใช่ไหม ชิมิเคอร์ จัดไป ไปทางนี้นะครับทางนี้มา ลงบนเลย นะครับลงต้องลงแหละมึงไม่ให้กูทำอะไรแล้ววะเนี่ยว่าต้องลงสิ ตอก ตอก เฮ้ยอะไร ยกมือขึ้นมา มีเสียงค้างด้วยโอ้โหน่ากลัวมากครับ โดนแหลบเหรอเฮ้ย ลีออนตื่นแล้ว
Ada?
เอด้า ลุกขึ้นมาแล้วไม่เป็นไรเลย ลิฟต์ตัวนี้ ไม่ขึ้นและไม่ลงนะครับ ต้องไปตามหาเอด้าเนี่ยครับ ชั้นล่าง ฉันรักเธอถุย อ้าวแม่งใบพัดหมุนไปไม่ได้ดิ นี่มีศพทหารอยู่เนี่ยครับ ได้อะไรเอ่ย Wolf Medal นะครับเหรียญ Wolf แล้วก็เอ๊ลูกซอง ถือเป็นสิ่งดี โอเค สองคนนี้ที่โดนวิลเลียมกระซวกใช่ไหม น่ากลัวมากครับอ๋อใช่ แล้วก็ต้องไม่ลืมยัดใส่เข้าไปด้วยนะครับ อุ้ยแมงมุม โอ้โอ้ no โอ้ no จะเก็บของ อย่าขวางทาง อย่าเลย ให้เดินสะดวกเถิด มันมืดไปมองไม่เห็น ไม่มีของใช่ไหม บอกกันดีๆสิครับ วิ่งแล้ว เฮ้ย ตัวนี้อาจจะมีของก็ได้ เอ้ยความจริงระดับน้ำถ้าลดไปอาจจะสำรวจของได้นะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว มองข้างบนนี่รู้เลย มองข้างบนนี่คุณรู้เลย เดี๋ยวก่อน ผ่านทางนั้นไปไม่ได้ วิ่งเข้าไปข้างใน เย่ นะครับ <laughs> ปล่อยแมงมุมไปนะ เปลืองกระสุนเปล่าๆนี่ครับ ถ้าโดนพิษของแมงมุมก็มีบูเฮิร์บอยู่ข้างๆนะครับ เฮ้ย ว้าว ว้าว โอ้ชิต ชิบหายแล้วไง ต้องเอาวาวมายัด ยาวเลยมึง <laughs> นะครับ ขออนุญาตไม่ตัด part นะ เอ๊ะ เราจะไป ตัด part กันที่ห้องนั้นแล้วกันนะครับ กลับไป อุ้ย มีการพ่นพิษเกิดขึ้น ตัด part กันที่ห้องเก็บเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเอาวาว โอเค มันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ มันจะต้องใช้วาวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นเลยอ่ะ โอ้ แมงมุมไม่ยอมลงน้ำเนี่ยเป็นเรื่องดี นั่นเป็นเรื่องดีอะไรจะขึ้น เนี่ยใบพัดมันหมุนก็ทำให้ไม่สามารถปีนขึ้นไปได้เนี่ย ก็ต้องอ้อมไปหาเอด้าอีกทีหนึ่ง แต่การอ้อมไปหานี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเนี่ยไปขึ้นบันได เฮ้ยใช่บันไดที่ไหน <laughs> ขึ้นบันไดอะไรเหรอ มาถึงแล้วตึง นะครับในเรื่องของลีออนก็จะผูกพันกับเอดานะครับเหมือนกับเป็นผัวเมียกันมา เลือดก็ยังอยู่นะครับโอเค แล้วตัด part กันตรงนี้นะครับฮึบ หาหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับคุณผู้ชมเย้